สวัสดีนะครับทุกคนผมเอนะครับ วันนี้เราจะมาตัด ใบ อันนี้กันนะครับ อาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมต้องตัดใบนะครับ ก็ง่ายๆครับก็คือว่า ขนาดใบที่มันมีขายอ่ะมัน ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการนะครับ หรือว่าเราอยากจะ ลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วใบที่มีขายมันไม่มีนะครับ ก็อย่างลำเนี้ย นะครับใบ สองจุดห้า ใช่ไหมครับตรงนี้ใบมันสองปกติมันใบ สองจุดห้า นิ้วนะครับ หรือว่า หกสิบสาม มิลนะครับ ก็อันนี้คือใบที่มันใช้ปกตินะครับ ก็คือ อันนี้ หกสิบ หกสิบสาม มิลนะครับ อันนี้จะแต่ตัวนี้จะเป็นของ เอช คิว Pop อยู่นะครับ ก็คือว่าตัวนี้ มอเตอร์ที่ผมใช้สำหรับลำนี้นะครับ ก็คือ สิบเอ็ด ศูนย์ อ่า สิบเอ็ด ศูนย์ แปด นะครับ แล้วก็ ห้าพัน เค วี นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามัน รอบมันสูงไปนิดนึงนะครับ ก็เลยเวลาไปบินเนี่ย แล้วใช้แบต สี่ เอส มอเตอร์มันร้อนไปเกินไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยอยากจะลองหาใบที่มัน มุม มุมใบมันมุม pitch มันนะครับ ที่มัน ไม่เยอะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะ มุมมันน่าจะ สองแปด หรือว่า สองห้า นะครับสำหรับ เอช คิว Prop ตัวนี้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ก็คือมันเยอะนะครับ แล้วก็มันไม่มีใบ สองจุดห้า นิ้วอันไหนที่ มุม pitch น้อยๆนะครับ อย่างตัวนี้ก็อันนี้ก็เยอะนะครับ ก็เลยไปเจอเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว Gemfan นะครับ มันเป็นใบ สาม นิ้วนะครับ และมุม pitch มันคือ สิบหก นะครับ หนึ่งหก นะ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก นะครับ ก็ตัวเลขเผื่อใครไม่รู้ว่าตัวเลขนี้ก็คือ ขนาดมันนะครับ ก็คือ สาม นิ้วนะครับ แล้วก็มุม pitch ก็คือ สิบหก นะครับ มุมเอียงของใบตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเอียงเยอะมันจะกินลมเยอะครับ แต่ก็มอเตอร์ก็จะทำงานหนักนะครับ ทำงานหนักก็ดึงกระแสเยอะ พอดึงกระแสเยอะความร้อนก็เยอะนะครับ ก็หลักการของ มอเตอร์กับใบนะครับ เราก็เลยต้องมาตัด ใบตัวนี้นะครับ เพราะมันไม่มีขายนะครับ เพื่อให้มันได้ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งในการตัดมันก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ก็ตัวนี้แต่ว่าที่ผมใช้ ก็ถ้าใครทำเล่นอะไรพวกนี้ก็แนะนำอันนี้คนมีติดบ้านไว้นะครับ ก็ของก๊อปของแท้ก็ได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ Prop Cutter นะครับ ก็หาดาวน์โหลดได้นะครับในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ จริงๆ อันนี้เขาดีไซน์ไว้สำหรับน่าจะได้ถึง หก นิ้วมั้ง แต่ว่าผม ผมไม่ได้ใช้นะครับ ลำส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็คือ เอ่อ สองนิ้วถึง สาม นิ้วนะครับ ก็ ก็เลยตัดไอ้ส่วนตรงนั้นออกไปแล้วก็ปริ้นออกมาแค่นี้ครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลาในการปริ้นนะครับ แล้วก็รูที่มันใช้ยึดเนี่ยมันจะเป็น เอ็ม ห้า นะ ก็คือ รูยึดของ ใบ ไซส์ทั่วๆไปนะครับ รูใหญ่ๆครับ แต่ว่า ลำลักษณะอย่างเงี้ยมันจะใช้ ตัว อะไรรูยึดมันตรงกลางเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้า มิลนะมันก็เลยต้องมีผมก็เลยต้องวาดตัวนี้ขึ้นมานะปริ้นออกมานะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับก็ข้างนอกอันนี้ก็คือห้ามิลนะครับตรงนี้แล้วก็รูข้างในก็คือ เอ่อเป็น เอ็ม สอง นะครับเป็น M เอ็ม สอง เพื่อที่ว่าผมจะได้สกรูตัวเนี้ยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเป็นสกรู เอ็ม สอง นะครับแล้วผมก็ ไปตะไบออกให้มันเหลือตรงเนี้ยเป็น หนึ่งจุดห้า มิลนะครับตรงนี้ก็ยังเป็น เอ็ม สอง อยู่เวลาใช้ก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันเกลียวเข้าไปนะครับขันสกรูเข้าไปอันนี้ต้องไปขยายเนี่ยผมยังไม่ได้ไม่ได้ขยายเอานี้ให้ดูนะครับ ใส่จากด้านล่างลักษณะอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็น สองจุดห้า นะครับรูนี่ สองจุดห้า คนวาดเขาวาดไว้ละเอียดดีครับอันนี้คือ สองจุดสองห้า นะครับ สองจุดห้า สองจุดเจ็ดห้า แล้วก็สามนะครับ จริงๆมันสามารถปรับละเอียดได้ด้วยการใช้ใบตัด ดอกตัดขนาดที่มันต่างๆกันนะครับก็รู้สึกปกติจะใช้ผมจำไม่ได้ละน่าจะอันนี้มั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดให้ดูแล้วกันจะได้เข้าใจนะครับก็คือว่าตัวเนี้ย มันจะขันตรงนี้ออกได้นะครับ ตัวนี้ นะครับแล้วก็เกลียวตัวนี้มันจะเท่ากับ เกลียวอันนี้พอดีนะมันจะขันเข้าไปได้ด้วยกันพอดีแต่ก่อนอื่นต้องใส่ ใบตัดเข้าไปก่อนน่าจะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิด
แล้วก็ ขันนี้เข้าไปครับ
แล้วเราก็ลองเอาใบ ใบ ที่มันขนาดที่เราต้องการนะอย่างอันเนี้ยหกสิบสามมิลหรือ หกจุดห้า อ่าหกสิบสามมิลหรือว่า สอง จุดห้า นิ้วนะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ดูว่า ระยะมันได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ ถ้ามันชนลักษณะไปอย่างนี้ก็คือว่าพอเราตัดไปใบมันจะสั้นสั้นกว่าที่เรา ที่เราต้องการนะครับ ที่สั้นกว่าเอ่อ หกสิบสามมิลนะครับหรือว่า สองจุดห้า นิ้วฉะนั้นก็ไม่น่าจะใช่อันนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้หรือว่าถ้าเราอยากจะให้ใบมันใหญ่กว่านิดนึงก็ลดขนาดเจ้าตัวนี้ลงไปสักอันหนึ่งก็อย่างวันนี้ผมจะลดขนาดมันมาใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ มันก็จะยาวกว่าใบไอ้ตัวนี้ นิดนึงนะครับเดี๋ยวผม
ทำให้ดู
ถ้าลองใส่อันนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ จริงๆพอดีเป๊ะเลยนะครับ จริงๆผมอยากให้มัน ยาวกว่านี้หน่อย เดี๋ยวผมลองอีกดอกหนึ่ง
อันนี้น่าจะเล็กไปแล้วเหมือนผมเคยทำมันหักแล้วด้วย
นิดหนึ่งนะครับ ก็ พอเราได้ ดอกแล้วก็ระยะที่เราอยากจะได้แล้วนะครับ ก็ เอาใบมาครับ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะได้ มาแล้วนะครับ ใบขนาด หกสิบสาม มิลนะครับ เอาไว้ใช้กับลำเรานะครับ แล้วก็อันนี้ต้องไป กระดาษทรายแต่งนิดนึงนะครับ ปกติผมก็จะลบขอบตัวนี้ ด้านที่มันด้านมันจะมีด้านบางกับด้านหนานะครับใบก็ด้านหนาเดี๋ยวผมจะลบขอบหนึ่งก็คือให้มันเป็นลักษณะประมาณนี้ให้มันมนๆตรงปลายนิดนึงนะครับ ก็นั่นแหละครับ วิธีการตัด ใบนะครับ เผื่อคนคนที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็อยากจะลองว่า ใบมุมเท่านี้เอาไปใส่กับลำเรามันเท่าไหร่แล้วความ ความกว้างของใบอย่างเงี้ยมันไม่มีขนาด ตามที่เราต้องการครับ เราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการตัดใบ ตัวนี้ได้นะครับ ก็จบครับคลิปสั้นๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ